พุ่งเข้าไกล้มาถึงแล้ว ส่งอิทธิพลบ่ายนี้ เตือนฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนแรงสุด 80% วันนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพร ลุงพลาชัยทาง Facebook และ TikTok ประจำวันอาทิตย์ที่ 8 กันยายนในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาติดตามเส้นทางของพายุโซนร้อนยางิที่อ่อนกำลังลง จากพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่น พายุใต้ฝุ่น และในขณะนี้อยู่ในสถานะของพายุโซนร้อนยางิ ซึ่งล่าสุดนะคะเมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันนี้ 8 กันยายน 2567 พายุโซนร้อนกำลังแรงยางิบริเวณด้านตะวันตกของเมืองฮานอยประเทศเวียดนาม หรือที่ละติจูด 20.7 องศาเหนือ ลองจิจูด 105.3 องศาตะวันออก ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางอยู่ที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนไปทางใต้เล็กน้อยนะครับ ความเร็ว 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจะอ่อนกำลังลงอีก เป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับ แต่ยังคงทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทย จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ลมกระโชกแรงเข้ามาในบางพื้นที่ จะทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามัน ทะเลอ่าวไทยและประเทศไทย ดังนั้นจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ และหนักมากบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ดังนั้นต้องระวังฝนตกหนัก ฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ส่วนลมนะครับก็จะมีกำลังแรง โดยคลื่นจะสูง 2-3 เมตร บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร อ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน เรือเล็กทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน งดออกจากฝั่งจนถึงในวันนี้ 8 กันยายน 2567 ลักษณะของการตกของฝน จากในด้านของพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นก่อนที่จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนบน ก็กระจายกลุ่มฝนเข้าในบางพื้นที่ ทั้งเวียดนามลาวและบริเวณประเทศไทย อีสานฝั่งตะวันออก ก็ได้รับอิทธิพลไปในหลายพื้นที่นะครับทำให้มีฝนตกหนัก ลมกระโชกแรงเข้ามา หลังจากพายุเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งแล้ว บริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนบน และมุ่งหน้าเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศลาวทางตอนบน แต่เมื่อคืนที่ผ่านมา ไม่ค่อยส่งผลอิทธิพล บริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทย จะมีอากาศครึ้มและมีฝนรินสลับปานกลางในบางพื้นที่ โดยเฉพาะฝั่งบนของบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ แต่โดยส่วนใหญ่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วนะคะเมื่อคืนนี้ แทบจะไม่ได้รับอิทธิพล จากพายุซูเปอร์ไต้ฝุ่นยางิเลยนะครับ แต่ก็อย่าชะล่าใจและประมาทไปนะครับ พายุลูกนี้ยังไม่สลายตัว ถึงแม้ว่าจะอ่อนกำลังลงบ้าง ก็สามารถส่งผลอิทธิพลทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางตอนบนของประเทศไทย มีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาได้นะครับในวันนี้ จนถึงในวันพรุ่งนี้ 8-9 กันยายน และนะครับจะหนักจะแรงขึ้นบริเวณพื้นที่ประเทศไทย ตั้งแต่ในช่วงวันที่ 10 จนสิ้นสุดโมเดลคือ 17 กันยายน เนื่องจากในด้านของการสลายตัวของพายุซูเปอร์ไต้ฝุ่นยางิที่อ่อนกำลังลงเรื่อยๆ ในขณะนี้เป็นโซนร้อน และจะอ่อนกำลังลงเป็นดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง จากการที่มาสลายตัวบริเวณพื้นที่ใกล้กับประเทศไทย ก็จะส่งผลอิทธิพล กระจายกลุ่มฝนเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะครับ จากลักษณะของการเคลื่อนตัวที่มีทิศทางการเปลี่ยนแปลง คือก่อนหน้านี้จะให้เคลื่อนตัวไปสลายที่บริเวณพื้นที่ทางตอนกลางของอินเดีย ก็จะสลายตัวบริเวณพื้นที่สปป.ลาว รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทย ดังนั้นจะกระจายกลุ่มฝนเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสานทางตอนบน และดึงร่องมรสุมให้พาดผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ดังนั้นในการดึงร่องมรสุมให้พาดผ่านบริเวณพื้นที่กลางประเทศไทยเลยนะครับ หลังจากนี้ไปก็จะทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ มีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงตลอดทั้งช่วง ดังนั้นจะถูกดึงฝนเข้าสู่แนวร่องมรสุมให้พาดผ่านประเทศไทย ดังนั้นฝนฟ้าคะนองบริเวณพื้นที่ประเทศไทย จะมีเข้ามาตลอดทั้งช่วง โดยช่วงแรกของพายุเคลื่อนตัวเข้าใกล้ จะดึงความชื้นเข้าไปบ้างนะครับทำให้ฝั่งกลางของประเทศไทยฝนลดลง และจะมาเพิ่มบริเวณพื้นที่ใกล้กับศูนย์กลางพายุ บริเวณพื้นที่รัศมีของพายุ คือบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานทางตอนบน และนะครับหลังจากพายุขึ้นฝั่ง และมีการอ่อนกำลังลงและสลายตัว ก็จะกระจายกลุ่มฝนเข้าสู่แนวร่องมรสุม ดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้แรง ดังนั้นฝนจะกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้ 9 กันยายน จนถึง 17 กันยายน ดังนั้นฝนฟ้าคะนองที่เพิ่มขึ้น ก็จะทำให้มีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อมฝนที่จะเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันออกมาสู่ฝั่งตะวันตกเคลื่อนตัวตามแนวของร่องมรสุม แต่จะไม่เคลื่อนตัวแค่ในวันเดียวนะครับ จะค่อยๆเคลื่อนตัวมาเรื่อยๆ ดังนั้นหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวช้ ก็จะทำให้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนัก ฝนตกหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ ซึ่งจะเรียกกันได้เลยนะครับว่าจะมีฝนตกชุกหนาแน่น ฝนตกหนักถึงหนักมากจะเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนคือในช่วงวันที่ 13 กันยายน จนถึง 17 กันยายน จะมีการเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง จะเคลื่อนตัวผ่านบริเวณพื้นที่ ระหว่างจังหวัดนครพนม และจังหวัดมุกดาหาร เข้ามาสู่บริเวณพื้นที่ จังหวัดกาฬสินธุ์ รวมถึงบริเวณพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวมาที่บริเวณพื้นที่ จังหวัดมหาสารคาม ลงมาที่บริเวณพื้นที่บุรีรัมย์ นครราชสีมา และมาที่บริเวณพื้นที่จังหวัดลพบุรี สระบุรี ก่อนที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคกลาง สิ้นสุดโมเดลนะครับ ดังนั้นจากการคาดการณ์และการพยากรณ์ในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัว ก็จะทำให้มีฝนตกหนัก ฝนตกหนักมากเข้ามา ซึ่งจะมีฝนตกชุกหนาแน่นเลยนะครับ ในช่วงเดือนนี้ ดังนั้นต้องระวังและติดตามการอัปเดต และการพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ดังนั้นจะทำให้ในวันนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่ จากอิทธิพลของพายุโซนร้อนยางิในขณะนี้ จะทำให้มีฝนตกหนักมาก บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม และจะทำให้มีฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย มุกดาหาร นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ ตรัง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และฝนตกหนักมากแนวมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดแรง คือบริเวณจังหวัดระนองและพังงานะครับ นอกจากนั้นในด้านของแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดสนั่นยังแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมาก บริเวณจังหวัดบึงกาฬ เชียงราย พะเยา และน่าน ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดธนวัฒน์แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมาก บริเวณจังหวัดพะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ เลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง ซึ่งจะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือในวันนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาร้อยละ 40 และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาร้อยละ 60 และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดอุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี และพระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ฝนตกหนักบางแห่งเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ